สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสมองสมอนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้องตอนนี้ เฮามาแต่สะหวันนะเขตเนาะ ไก่มาแต่สะหวันนะเขต พาพี่น้องไปสะหวันนะเขต ไปเลาะแคมป์คลองมาพี่น้อง ไก่ก็เลยสิไป ไปแหวะหาสาวน้ำเนาะพี่น้อง ไก่สิไปแหวะหา หมู่เบิ่งเนาะว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังกินไว้หาแล้วเพิ่นว่า เอาล่ะไปพี่น้องเดี๋ยวเราตามกันไปเนาะว่าเราสิพ้อหยังแหน่แล้วก็สิมีหยังกินแหน่ เบิ่ง ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อดกินขี้ฝุ่นไปก่อนพี่น้อง บ่ตายเนาะมันหาช้าได้เนาะ <laughs> อ๋อคือมีตัวเองมีวิญญาณ นี่แหละพี่น้องเอาของมาฮอดบ้านเนี่ยย่างสูงเหรอ ทางใดวัดวะ วัดจอมแจ้งที่ทางนี้ ขอถามแหน่ ทางนี้ออกไปใส่มันหวยได้บ่ โดยโดยขอบใจหลาย สบายดีแขกพี่น้อง มาฮอดแล้ว ฮอดเกียงหน้ามันนะพี่น้อง โอ้ลม เย็น หลับธรรมชาติเลยเนาะ
มาเก่งอันนี้เนาะสบายดีเทื่อที่สองเด้อพี่น้อง สบายดีเด้
โอ้มันมาหน่อยนึง
อ โอ้ย คือเก่งใช่ไหม
ฮะ
โอ้มาหอดเลย
<laughs> ผมก่อนมาทางบ้านหวยเนาะ
มามา เออจะจำเพื่อนมากนะมา
เออ
มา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 
โอ้หลับธรรมชาติเลย เย็นเย็น
น้ำบานน้ำบานอยู่บนหัวเชียตักน้ำบานก่อนตักน้ำบานกันพี่น้องทางหาเด้อ
โดยโดยโอ้สงสัยเฉียดเฮือนนี้เนาะ
เออว่าเฮ็ดเรือน
เฮือนไว้แค่สนามบ่เออ
สวนบักพริกลาวบ่นี่
เพลงห้าก็เริ่มปลูกห้าก็ปลูก โอเคเคยกินนี่ล่ะ
เคยหั้นแหละ
ฮะ
เคย
โบแห่นี่คล้ายๆหมากเนี่ยวะกินดูมันแก่บ่ตันบ่
หึ
มันแก่บ่
อืม
ฮะ
<laughs> เจ้าวิทย์มาเมื่อกี้นี้ <laughs>
มันเงี้ยวเลยพี่น้องมันเงี้ยวเนี่ยพี่น้องเคยกินบ่เขานั่งมักตั้มกินมันเงี้ยว
เจ็บเลยด้วย
เอาแม่กันแล้ว
สบายดีพี่น้องแซ่บคัก
เอาอีกว่าพอไหม
แซ่บคัก
บ่พอแล้ว
ขอบใจเจ้าภาพเนาะ
ขอบใจคือกันเนาะที่มาหลินที่มาเยี่ยมที่มายาม ดีใจคือกัน
ขอบใจดีใจกันเนาะไปไทยมาไทยก็ทักทายกันได้เฮาคนลาวคือกัน
แม่นพี่น้อง
เฮาจังสิบ่
มีหมู่
ไปไทยมาไทยเฮาจังสิบ่อึด
กันก็ดี
น้ำกินเนาะสมมุติว่าเฮาบ่มีเงินเฮาก็แวะกินน้ำได้ก็ได้
มีหมู่ แม่นนั่นแหละ
อืม
มายินดีรับต้อนพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับ
ตอนหามอับตอนอันเดียวกันบ่
แม่น
<laughs>
เทื่อหน้าจั่งสิต้มไก่สู่กินเนาะ <laughs> เทื่อนี้เฮ็ดน้ำหวานสู่เพิ่นกิน
แม่นๆเทื่อนี้มันกินน้ำหวานดีแล้วเพราะว่าเทื่อนี้กินต้มไก่ยังบ่ได้เลย
แม่นแบบ อากาศร้อนแหน่ เฮ็ดของหวานสู่กิน หากเพิ่นบ่ได้ใส่น้ำก้อนคันใส่น้ำก้อนแฮ่งสิเย็นเดะนี่
อืม
ก็อย่างเนาะเราก็อันนี้
กินแบบร้อนๆแหล้วมันยัง
ร้อน
ยังแซ่บมันยังมันยังนัวเนาะ
เราก็
โดย
รับต้อนเพิ่นด้วยน้ำสไปรท์เนาะพี่น้องสไปรท์เย็น
เนี่ยของหวานว้ายของหมอแม็กเกลี้ยงเลยบ่ต้องล้างเลยถ้วยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องล้างเลย เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นสิไปอั่นเก็บอันนั้นต่อมะข้าวโพดให้
อืม เออลงไปบ่ลงไปบ่สิไปเบิ่งบ่
ตะลุยสวนพี่น้อง
เออจะ
ตะลุยสวนสาวน้ำเรื่อยสาวน้ำ
ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หยังเมื่อให้แม่บ่ไก่เนาะอันนี้ก็สวนแตงพี่น้องอันนี้นะเบิดแล้วเบิดหนาแล้วเก็บเบิดแล้วเหลือแต่ขางกับเครือเนาะพี่น้องแตงเบิดแล้ว
สบายดีอ่ะเฮ็ดหยังอะ
เด็กมาแล้วก็รีบกันนี่สวนกับประมาณนี้แหละ
โอ้กินแบบพอเพียงเนาะแบบนี้แหละอยู่แบบสบายใจบ่ต้องไป
ก็มีอ่ะ ก็ได้ของเหนียว ที่เขาย่างอ่ะ เด้ฮักกว่าเนี่ยเดี๋ยวพักหนึ่งเอาไปเลย
ฮะ
เนี่ยมันได้เยอะอยู่
ฮักบ่เป็นเด้
โอ้ไก่ฮักซะดินี่
งามเลยอ่ะ
เป็นแบบ ฮักเป็นอยู่อะไร
ต้องไหนบ่อ่ะ
กินได้บ่
ตกตอนด้วย
เออเจ็บได้อ่ะ เป็น
เป็นหน้าอยู่บ่เป็นหน้าอยู่
อืม
งามได้ค่ะ
งามอยู่เต็มเลยเนาะถี่ๆเลย
นี่ก็ดีขาว
พักแม่เลยอ่ะห้าเดือนอะไร
นี่เด็ก
เอานี้
เอาทั้งนี้แกบังหายใจ
อันนี้ หมวยบักซาลี่เนี่ย <laughs> อันนี้หมวยบักซาลี่
เอาอ่ะ
อันนี้อันนี้หมวยอ่อนเนาะคือแบบหมวยหมวยอายุประมาณสิบสี่สิบสามสิบสี่
โอ้บอกไปบอกไปแล้ว
อันนี้หมวยหมวยหมวยแก่แล้วหมวยเหี่ยวแล้วนี่
บอกให้มันสุดเด้อเด้อ
หมวยข้าวโพดหมวยสาลี่มากยังนี่
แป้งบ่
หมากหน้า
มากมาก
หึ
น้ำ
หมากเป้าอันนี้
หมักน้ำ
นี่ก็มีขาวทางหลังก็มีแดง
เฮ้ยนี่มันถั่วนี่หว่า
โอ้ยตกใจว่ะ
เฮ้ยที่นี่ก็แกได้นะ
จ้ะนี่แหละอืมบุกสวนเขาโพดพี่น้องเลยแดดแดดแดด
อยู่แบบพอเพียงนะทำเนี่ยคือว่ามีความสุขนะนี่โอ้เป็นดีเนาะข้าวโพดเป็นต้นเลย
อ้าว
เป็นสุกต้นเลย
ข้าวหมูที่แดง
แถมหมาก็ในก็ถี่
เออในที่ ได้อุ้มลูกเมื่อพี่น้อง
โอ้โหก็ปลูกสาว เมื่อเมื่อพี่น้องเมื่อวันนะโม
<laughs> ขอบใจหลายๆเนาะขอบใจท่านน้ำแล้วขอบใจเอื้อยเนาะขอบครอบครอบครัวเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นได้เอาข้าวโพดหรือเอาสาลีอยู่บ้านเฮา ให้เมื่อฝากท่านแม่
มาฝาก ของท่านแม่ของบ่าวไก่ สองทงพี่น้องทงหนึ่งร้านสาวเป็นซื้อมาก่อนละ
สองถุงพี่น้องนะ
รู้จักกันดีกว่าพี่น้องเลยไปมากกะหาสู่กันเนาะ
เล็ดเฮาเสีย
มากันไปมากหาสู่กัน
เอาทีละเกี่ยวพอโหลดเฮานี่เสื้อผ้าเฮานี่เจ้าออกเบิด
รักกัน
เสื้อผ้าเอาแบงค์ทิ่มโลด
<laughs> ซื้อมาหลายแต่ว่านี่
ที่ว่าคนละชุดเองนะคนละตัวนะ
อันนี้อันแกพี่น้องงามงามเลยนะ แต่ว่าก็สิเก็บเมียนเองนะมื้อนี้ อันนี้สีขาว ให้เพิ่นกับสีแดงหลายกว่าสีขาวพี่น้อง โอ้
ตรงนั้นใหญ่เลย
โอ้มาหลายเนาะตามสิกินเลยนี่ ตามสิกิน